ครับ วันนี้เราจะพูดถึงการสลับการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตจากซิมที่ หนึ่ง ไปเป็นซิมที่ สอง คือบางทีเรามีโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตในซิมที่ สอง ด้วยเออโมอาเราก็อยากจะใช้อะนะสับไปสับมาอะไรอย่างเงี้ยนะอ่าคุณอาจจะมีจำกัดปริมาณ มีอินเทอร์เน็ตแบบจำกัดปริมาณทั้ง สองซิมอาจจะสลับกันใช้ไปใช้มาก็โอเค มันก็สามารถสลับได้นะอ่าสลับยังไงล่ะเออ อันนี้เราพูดถึงการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเนี่ยนะเวลาเราลูดหน้าจอลงมาเพื่อเพื่อเรียกหาเมนูทางลัดเนี่ยนะมันสามารถเนี่ยตรงเนี้ยก็คือการเชื่อมต่ออินอาภูกันเราไม่ทำงานวิโอเค ภูกันทำงานหน่อยเจ้เดี๋ยวโอเคอ่ะนี่การใช้ข้อมูลตรงนี้เอาโหข้อมูลมือถือภูกันไม่ทำงานทำไมภูกันเราไม่ทำงาน เออช่างเถอะ อันนี้มันก็จะมีนี่อ่านะตรงนี้ตรงนี้ พูดยังไงดีภูกันมันไม่มี ในเมนูทางลัดมันจะมีที่มุมขวาด้านบนเนี่ยมันจะเขียนคำว่าข้อมูลมือถือแล้วก็เป็นซิมที่หนึ่งเนี่ยมันซิม เอ เอส ตรงนี้กดลงไปนี่กดลงไปเนี่ยนะ เขาก็จะให้คุณเลือกเปลี่ยนจากตรงนี้ได้เลยก็คือใช้ซิมที่สองคุณก็แตะลงไปบนซิมคำว่าซิมที่สองอ่ะ ให้มันเป็นสีน้ำเงินขึ้นมาเออแต่อย่าให้แตะสิแตะไม่ได้แต่แต่ก็ตังหายนี่ อันนี้เนี่ยคุณก็สามารถแตะจากตรงนี้ได้เลยนะมันเปลี่ยนไปใช้ซิมที่สองได้เลยนะอ่ะอันนี้เป็นแบบง่ายๆก่อนเอาง่ายๆก่อนนะ แล้วแบบยากๆทำยังไง อันนี้แบบยากอ่ะแบบแบบง่ายนี่รูดเมนูทางลัดลงมาคุณเปลี่ยนได้เลยในเมนูทางลัดมันมีอ่ะข้อมูลการใช้ข้อมูลมือถือเนี่ยนะอ่ะอีกอันหนึ่งวิธีการก็คือเข้าไปในตั้งค่าอ่ะตรงนี้เข้าไปไกลๆหน่อยเข้าไปลึกๆนิดนึงอ่ะโอเคแล้วไปเลือกการเชื่อมต่อนี่กดลงไปแล้วนั้นเราก็ไปเลือกนี่คำว่าตัวจัดการซิมการ์ดตรงนี้นะอ่ะกดลงไปจึง แล้วเราก็จะเห็นนี่คำว่า <coughs> ข้อมูลมือถืออยู่ตรงนี้นะกดลงไปบนคำว่าข้อมูลมือถือเขาก็จะให้คุณ เลือกว่าซิมสองหรือเปล่าคุณสามารถเลือกได้กดให้เป็นสีน้ำเงินขึ้นมาเนี่ยไอ้ตรงนี้เนี่ยนะกดให้เป็นสีน้ำเงินขึ้นมาที่ซิมสองมันก็จะไปเชื่อมต่อที่ซิมสองแทนซิมที่หนึ่งนะอ่ะแล้วก็จะปิดก็ไปปิดตรงนี้ก็ได้แต่จริงๆแล้วปิดในเมนูทางลัดน่าจะง่ายกว่านะอันนี้ก็เป็นแบบทั้งง่ายและยากอ่ะข้อสังเกตอย่างหนึ่งไอ้ไอ้เรื่องโปรอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะอ่ะแถมให้ตอนท้ายหน่อยหนึ่ง สำหรับ เอ ไอ เอส อันนี้เครื่อง เอ ห้าสิบ เนี่ยมันแถมซิม เอ เอส มาอันหนึ่งใช่ไหมอ่ะเราใช้อินเทอร์เน็ตแบบไม่อั้นความเร็วคงที่สี่เมกะบิตอ่าอันนี้แบบไม่จำกัดปริมาณไม่อั้นใช้กันปีหนึ่งเนี่ยนะหลังจากได้มาเนี่ยเราก็ใส่ซิมซิม เอ เอส ไว้อีกอันหนึ่งในเครื่องผลปรากฏเนี่ย เอส เอ็ม เอส มาตลอดเลยมาเรียกให้เราสมัครโปรทำไมไม่มาให้มันเร็วกว่านี้ก็ไม่รู้ ทำไมมาอีตอนที่มันมีอินเทอร์เน็ตใช้แล้วนี่ไม่มีทำไมเนี่ยอ่าอ่าไปดูในข้อความไปดูข้อความ อันนี้เนี่ยส่งมาประจำเลยสำหรับ เอ เอส นี่นี่ เอ เอส โปรโมชั่นพี่เขาส่งมาเยอะแล้วก็ส่งมาบ่อยมากเลยกดก็ไปดูเนี่ยนะ อันนี้เขาบอกอะไรเนี่ยโปรฮิตลดราคาเน็ตไม่จำกัดปริไม่จำกัด ความเร็วหนึ่งเมกะบิตใช้สามสิบวันเพียงราคาหกสิบบาทต่อเดือนต่ออายุอัตโนมัตินานหกเดือนแค่กดสมัครเนี่ยตามนี้เลย แต่น่าจะให้เป็นซิมซิมไปนะอ่าให้เป็นซิมซิมไปเนี่ยเขาให้สมัครถึงวันที่สิบเอ็ดเดือนสามปีหกสี่ ก็ให้มาตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้ว กดให้ดูเลื่อนให้ดูก็ได้นี่อ่าเนี่ยอ่าโปรฮิตไม่จำกัดเนี่ยนะพี่ก็ให้มาตั้งแต่ยี่สิบสามเดือนสอง ให้มาตลอดตั้งแต่ตอนใช้งานแล้วอ่าไม่รู้สิก็แปลกใจมากเลย เวลาอยากได้ไม่เห็นโผล่มาให้เรากด พอเรามีแล้วโหลไปกดมาให้เรากดตลอดเลยแล้วแหมสี่เมกะบิตก็ใช้อยู่แล้วจะไปใช้หนึ่งเมกะบิตทำไม <laughs> ไม่รู้ ก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ก็เป็นอีก โปรโมชั่นหนึ่งที่เขามีให้ให้เราคุณอาจจะมีโปรแบบนี้อ่ะมีซิมซิมซิมหนึ่งแล้วก็มีโปรซิมสองเราก็มีโปรอาจจะสลับการเชื่อมต่อดูเพื่อทดสอบการใช้งานอะไรเนี่ยวิธีการสลับมันก็สลับมาง่ายๆอย่างเงี้ยในเมนูทางลัดกับเข้าไปในตั้งค่าก็เลือกใช้งานเอาละกันชอบยังไงก็เอาอย่างนั้น มาฝากกันประมาณนี้แหละสำหรับการสลับการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตจากซิมหนึ่งไปเป็นซิมสองซิมสองเป็นซิมหนึ่งก็เหมือนกันนั่นนะพี่นะแบบเดียวกันเลย แล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ